โอเคครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมอ่าสวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งนะครับผมอ่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับขอบคุณที่ใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผมมา สาวกของ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ต้องดูคันนี้นะครับผมมาสวยๆเลยครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆของแต่งก็พอมีนะครับดาวน้อยผ่อนสบายต้องคันนี้เลยครับผมดาวแค่ เก้าพัน บาทนะครับผม Honda CBR หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมดาวแค่ เก้าพัน บาท นะครับดาวแค่ เก้าพัน บาทนะครับผมผ่อน สี่พันสามร้อย สี่ ปีนะครับผมผ่อน สามพันหกร้อย ห้า ปี โอ้โหผ่อนสบายๆเลยครับผมคันนี้นะสวยๆมาเรามาดูครับข้างหน้ากันก่อนเลยนะผมไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วครับผมคันนี้นะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับผมจานบงจานเบรกใสเลยนะครับผมอ่าจานบงจานเบรกใสนะครับ อ่ามีครอบคาร์บอนมาด้วยนะครับผมบังโคลนหน้านะอ่าดูโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมการันตีอ่าดู ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่สองเส้นเพราะยางเดิมมันไม่ดีแล้วครับยางเดิมไม่ดีแล้วครับเออนะ สวยๆขอท่อก็สวยๆนะครับผมรถปี สองพันสิบเจ็ด นะอ่า สวยๆเลย ไฟลงไฟลิงใสเลยนะเครื่องใสนะอ่ามีที่เปลี่ยนเกียร์แต่งมาด้วยนะครับผมอ่าเกียร์แต่งมาด้วยนะครับนี่ที่พักเท้าก็แต่งมาด้วยอีกนะครับผมพักเท้าหลังสวยๆเลยนะใสๆนะ โซ่เนี่ยครับโซ่มันเป็นโซ่เดิมนะโซ่เดิมจากโรงงานเลยนะแต่มันคือลูกค้าเขาทิ้งอ่ะปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ขับนะครับจอดจอดไว้ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ได้นะครับผมเปลี่ยนให้ใหม่ได้อ่าแต่ใช้ได้นะครับโซ่ใช้ได้อยู่นะครับยางหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมมีท้าย อ่าสั้นแต่งให้ด้วยนะครับผมนี่สวยๆเลยนะ สวยๆเลย จานโมงจานเบรกหลังก็ถือว่าเยอะเหลือเยอะนะครับผมมันคือจอดนะครับจอดไม่ได้ขับสนิมกินไปแล้วนะเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวขับไปเรื่อยเดี๋ยวมันหายเองนะครับผมอ่ามีท่อแต่งมาด้วยนะครับผมท่อแต่งมาด้วยสวยๆเลยนะโช้คสวยๆเกียร์ยงแต่งมาอีกอ่าเครื่องด้านขวาก็สวยๆนะครับผมสวยๆนะ อ่าไฟลิงด้านขวาก็สวยๆนะครับมีตำหนิตรงนี้เล็กเล็กน้อยนะครับอ่าไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับท่อสวยๆโดยรวมถือว่าสวยครับมีครอบถังแต่งมาด้วยเบาะสวยๆเลยนะนี่เบาะสวยๆนะเบาะสวยๆท้ายสวยๆเลย มีครอบถังแต่งมาด้วยนะครับผมนี่เดิมๆเลยนะครับผมเดิมๆนะมีอาจจะมีแต่งเล็กๆน้อยเนาะไม่ค่อยเยอะนะครับผมการเบรกการคลัตช์ก็เดิมๆอ่ามีชิวแต่งมาด้วยนะครับชิวแต่งมา สำหรับลูกค้านะครับผมคนอ่าคันนี้นะลูกค้าคนไหนสนใจทักแชทได้เลยนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ไม่ว่าจะสดจะผ่อนได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะสดจะผ่อนได้หมดนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปหรือถ้าเข้ามาโทรเข้ามาได้ครับโทรมาสอบถามก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับผมไม่ซื้อไม่ว่ากันเนาะอ่าคนไหนชอบแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นตัว F หรือตัว R ทักเข้ามาได้นะครับผมทักเข้ามาได้สอบถามก่อนได้ครับอ่าสำหรับลูกค้านะครับผมอยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับเอกสารในการจัดไฟแนนซ์เนาะมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวนะครับออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำขอแค่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสต์เงินเดือน หมื่นสองพัน ขึ้นไปออกได้แน่นอนนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนะสวยๆแบบนี้นะแล้วมีเข้ามาสีเทานะครับผมนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับมีเข้ามาสีเทาด้วยนะครับนี่ สวยๆเลยนะ ไม่มีตำนงตำหนิก็คือตามการใช้งานนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด เนาะตามการใช้งานเนาะใสๆนะ นี่ใสๆเลย มีตำหนิตรงไหนก็ผมก็บอกทุกที่นะครับผมอ่าตำหนิมีตรงไหนผมก็บอกนะครับคือบางคนลูกค้าอาจจะไม่ได้มาดูรถด้วยตัวจริงเนาะนี่จะไม่อาจอาจอาจจะไม่ได้มาเห็นตัวจริงเนาะดูผ่านคลิปได้เลยครับผมตรงปกแน่นอนนะครับตรงปกแน่นอนนะครับมีอ่าใส่กันลื่นมาให้ด้วย ตรงปกแน่นอนรับประกันการันตีครับผมอ่าแล้วก็ก่อนส่งทุกคันนะครับผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองนะครับผมทุกคันเช็คน้ำมันวงน้ำมันเบรกเช็คน้ำหล่อเย็นทุกอย่างเช็คบงเช็คแบตรถไปถึงลูกค้าพร้อมใช้งานรับประกันสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับผมถ้ามีปัญหาเข้ามาหาที่ร้านหรือโทรมาบอกได้ครับผม อ่าไบค์ช็อปพร้อม service ให้ฟรีทุกอย่างนะครับผมนี่นะถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับไม่ว่าจะสดจะผ่อนคุยได้หมดนะครับผมสดลดได้อีกนะสดลดลดได้นะครับผมสดลดได้รายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมอ่า ฝากไว้อีกคันหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ามีเข้ามาใหม่ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมรออยู่แล้วนะมีเข้ามาอยู่แล้วครับผมสีเทานะครับ รอชมกันได้เลยครับสวยๆสวยๆเลยนะของแต่งก็พอมีอ่าหกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยคือ ลูกค้าไม่ค่อยแต่งเยอะเนาะผมได้มาแต่แต่ละคันอะไม่ไม่ไม่ค่อยได้แต่งนะครับบางคันก็มีแต่งพอดีพอดีไม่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 ค่อยเยอะเนาะมีพวกแต่งโซ่แต่งโซ่อ่ามีแต่งโซ่แล้วก็ท่อเหีย โซ่สเตอร์แต่งนะมีอ่าแล้วก็มีท่อเหีย ชิวเหียประมาณนั้นครับผมแล้วก็มีท้ายสั้นท้ายสั้นนี่ผมว่าเกือบทุกคันนะกับไฟท้ายนะแต่งมาเยอะมากนะครับผมที่ได้มานะอ่าไม่รู้ว่าบางคนก็อาจจะได้อ่า มีของแต่งบ้างไม่มีบ้างนะครับผมตามการใช้งานเนาะตามที่ผมได้มาเนาะ รถทุกคันการันตีไม่ล้มไม่ชนนะครับผมซื้อจากร้านไบค์ช็อปอุ่นใจได้ครับไม่ล้มไม่ชนนะถ้าลูกค้าได้ไปแล้วไปเจอว่าเอ้ยรถนี้เคยล้มเคยชนมาเอามาคืนให้ไฟแนนซ์เลยเอามาคืนให้ไบค์ช็อปเลยนะครับผมเอามาคืนให้ไบค์ร้านเพราะว่าร้านเนี่ยจ่ายให้เงินเต็มจำนวนถ้าไปเจอรถที่ล้มที่ชนนะครับผมร้านไบค์ช็อปไม่ซื้อนะครับรถล้มรถชนนะครับการันตีได้รับประกันเลยครับผมอ่าโอเคนะครับผมผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผม Honda ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ดาวแค่ เก้าพัน บาทนะครับผม ดาวแค่ เก้าพัน บาท ของแต่งก็ประมาณนี้ครับ มี มีเล็กๆน้อยๆเนาะ ของแต่งเนาะอาจจะไม่เยอะนะครับผม อาจจะไม่เยอะนะ รถพร้อมใช้งานนะครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยครับ ผมคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อ่า เจอกันใหม่คลิปหน้าสวยๆนะ มา มาฟังเสียงกันหน่อยนะครับผม เลขไมล์ เลขไมล์เท่าไหร่ นี่ เลขไมล์หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบนะครับผม สวยๆเลย ไม่ไม่ถึง สองหมื่น ด้วยนะครับผม มาฟังเสียงหน่อยเสียงมันอาจจะก้องนะครับผม ผมบอกทุกคลิปนะครับ ผมอยู่ในห้องกระจกนะ ผมอยู่ในห้องกระจกนะครับ อ่า อาจจะไม่เสียงนี่เหมือนที่โล่งๆเนาะ โอเคนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผม อ่า ขอบคุณ ขอบคุณด้วยทุกท่านที่แสดงความคิดเห็นความ อ่า แสดงข้อความอะไรแสดงได้มานะครับผม แสดงความคิดเห็นได้หมดนะครับผม อ่า ถ้าเข้ามาสอบถามได้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ